สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของน้องขวัญนะคะ พอดี มัดไว้ในป่าเจียง ตอนนี้ก็จะพาเขากลับที่พักนะคะ อาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วน้องขวัญ น้องขวัญก็เดินกับแม่ค่ะ มัดไว้กับมานั่นแม่พลอยนะคะ แม่เป็นแม่ของขวัญนะคะ มัดไว้ด้วยกันค่ะ วันนี้เขาได้มาอยู่กับแม่ทั้งวันเลย เออขวัญ
โอ้ย โอ้ย ยังที่หน้าคลั่งอ่อน โอ้ย
มาซอกจิปเน่เลยมัน นี่ขึ้นไปตรงนี้เลยขวัญ เบน เบน ขวัญ เดินตามขวัญไปแล้วไปไหน ฮะ เดินไปไหน ไปเดินไปแล้วลูกเดินไปแล้ว ตามพ่อไป ตามพ่อไปแล้ว เออ พลอย พลอย ตามลูกไปลูก ตามลูกไป เร็ว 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 อันนี้ก็น้องขวัญก็เดินผ่านสุสานช้างนะคะ อันนี้เป็นบริเวณสุสานช้างค่ะ สุสานช้างของวัดป่าเจียงนะคะ น้องขวัญก็ถ้าเป็นวันหยุดน้องขวัญก็จะเดินผ่านทางนี้ทุกวันเลยค่ะ ผ่านมาตรงสุสานช้าง เพราะน้องขวัญก็เอาไปมัดไว้กับแม่ทางป่าทึบนี่ค่ะ ทางทิศเหนือของวัดป่าเจียงค่ะ เดินผ่านนี่ก็เดินไปตรงที่นอนที่พักตอนเย็นค่ะ ก็เลยพาน้องขวัญเดินไป นี่ค่ะ นี่น้องขวัญเดินไปที่พักที่อยู่ใกล้กุฏิของพระอาจารย์ค่ะ อันนี้ก็เป็นสุสานช้างนะคะ สุสานช้างค่ะ ช้างเชือกไหนตายก็จะเอามาไว้ที่ตรงนี้แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นโรงงานกระดาษสานะคะ โรงงานกระดาษสาของวัดป่าเจียงค่ะ งานจากมูลช้างก็มาทำเป็นกระเป๋าทำเป็นกระดาษกรอบรูปได้นะคะ นั่น เห็นพระอาจารย์อยู่ข้างหน้าถ่ายรูปเนอะแม่ตั้งท่าเลยนะ พลอยทำอะไร
สูงสูงเว้ยบนสูงสูงบนสูงสูงมานี่มานี่มานี่มาทางนี้สูงสูงบน สูงเบ้อ สูงสูง สูงเออ นี่
อันนี้ก็น้องขวัญเห็นพระก็เลยทำงวงชูขึ้น
ไอ้
ชูให้ลุง พี่ถ่ายรูป
ไม่เคยเห็นกันเลยนะพลอย
นึกว่าเห็นของกินน่ะ อันนี้ก็เป็น โรงเก็บของเก่าของวัดป่าเจียงค่ะ เป็น <laughs> รถเข็นสมัยแต่ก่อนนะรถเป็นล้อไม้ค่ะ เอ๊ะ นานๆได้ปล่อยมากินทีกินแบบอย่างอร่อยอร่อยเลย อร่อยไหมขวัญ ถอนหญ้าในวัดป่าเลยทำความสะอาดให้วัดไปเลยลูก กินแล้วก็ตดไปด้วย <laughs> เอ๊ะ แม่พลอย ขวัญ ขวัญเห็นหลวงพี่เรียกแล้วนึกว่าเรียกมีของกิน หันหน้าไปเลย ขวัญ ขวัญหน้ามานี่แล้ว ขวัญ เอ๊ะ แม่ก็สวมดอกไม้ <laughs> น้องขวัญนะคะ ขวัญ
ลอยมา
แล้ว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 
ไปมามามา
มานี่มานี่มานี่ ยังหิวอีกอยู่โอ้ไอเปีย
มามามา
มันไอ้นึกเกนตูแสง
มา
มาเร็ว
มา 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 มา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 
ลอย
เออแม่ ไอ้แม่
แม่ยังกินอยู่ <laughs> เพราะนานๆปล่อยให้กินที เห็นหญ้าอ่อนๆด้วยยิ่งจะชอบใหญ่เลย เฮ้ยถอยถอย กินไป กินแบบธรรมชาติ <laughs> เฮ้เบน ลอย
เด็กกี่แม่
เร็วเร็ว โหโหโห ดิได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงใครเรียก <laughs> หุ่นสวยด้วยน้องขวัญนี่หุ่นสวยเลย ตัวดำปี10 ปีกับ 6 เดือน น้องขวัญอายุ10 ปีกับ 6 เดือนนะคะ กำลังจะเป็นสาว นั่น มาถึงที่แล้วที่ เขานอนอยู่ ที่กกหลัก แม่แย่งกินของขวัญหมดเลยโอ้ขวัญอุ้มไว้เลย ไม่ยอมให้แม่กินด้วยเหรอ
เฮ้ย
แม่แล้วอุ้มของลูกไปหมดเลย
เฮ้ยนี่ เฮ้ย เฮ้ยนี่
เบนเร็ว
เสร็จแล้ว
ล้างแล้ว แม่ของพลอยอุ้ม ยุดนั่น ขวัญก็ดึงจากแม่มา <laughs> แม่แย่งของลูกกินแล้วนั่น ขวัญทำไมกินโยนทิ้งแท้ลูก
ต้มยอมสู้จ้าเลย
ค่อยๆกิน อี รู้ว่าแม่จะจากไปแล้วจากไปที่พัก มัดอีกตรงที่หนึ่งนะคะ มัดไว้ที่อบจ.ค่ะจะเอาไปมัดไว้ที่โรงช้างของอบจ.ลูกก็อยู่อีกส่วนหนึ่งนะคะ ขวัญ คันแล้ว อันนี้ก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ พังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะ ก็ฝากช่องด้วยนะคะ น้องขวัญ เรียกกวักกวักแฟนๆ FC ด้วยแล้วขวัญแล้วแล้วขวัญยกงวงมาขึ้นงวงมาขึ้นแล้ว งวงมาขึ้นแล้วขวัญ ขวัญจ๋า เร็วเร็วเรียกหน่อยเร็วเร็วกวักเร็วกวักเร็วขวัญกวักแม่แม่หน่อยเร็ว
ควักเร็ว ควักบนควักบนสูง
จับ
ควักนู่นนู่นควักไปนู่นควัก
กวักเร็วกวักใส่แม่แม่ FC หน่อยก็ฝากช่องหน่อยนะคะ
ควักด้วย เออควักเร็วเออนั่นแหละควักนั่นแหละควักควักเออนั่นแหละควักนั่นแหละควักสวยๆเสียงด้วย
ก็ฝากช่อง พัง น้องขวัญ จ้าก็ฝาก
จ้าแล้ว
พังน้องขวัญ
เสียง
Family หน่อยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องขวัญด้วยนะคะ
เสียงไหม ควักไหม เสียงดังๆเสียงไหม
เสียงด้วยลูกเรียกด้วย
เสียง
ฝากช่องด้วยนะคะ
เสียงไหม
เอาขวัญพูดสิขวัญ
เสียงจ้าไหม
ก็ฝากช่องด้วยนะคะ
จ้าไหม เสียง
เคี้ยวอยู่เคี้ยวเลย
ไหม
สวัสดีไม่ออก
เสียง ดังแล้ว
เสียงแล้วขวัญ
ค่ะแล้วเสียงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเร็วขอบคุณค่ะแล้วลูกขอบคุณค่ะ
ไม่ไอ้ เสียง เฮ้ย เห็นไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะก็จบเท่านี้นะคะ
เจ๊
สวัสดีค่ะ
กูนี่ให้ตัวเจ๊ให้กินเลยก่อนกินเลยเออกินเลย เอออันนี้น้ำกูนี่